วิธีสมัคร G Wallet เพื่อใช้กับโครงการคนละครึ่งพลัส เพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่ได้สมัครสามารถกดเข้าแอปเป๋าตังและมาสมัครพร้อมกับเบนได้เลยครับนี่นะครับถ้าเรายังไม่เคยสมัครมันจะขึ้นว่าสมัครใช้บริการให้กดเข้าไปได้เลยครับ เข้ามาแล้วก็กดเข้าใช้ ต่อมาก็อ่านข้อตกลงและเงื่อนไขให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าจะกดเลื่อนลงมาข้างล่างแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเรายอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขได้นะครับให้มาติ๊กตรงนี้ติ๊กเสร็จแล้วนะครับก็กดตกลง หน้าต่อไปนะครับถ้าเราจะป้อนอีเมลของเราเข้าไปในช่องนี้ก็สามารถป้อนเข้าไปเพื่อเพิ่มเป็นข้อมูลติดต่อได้นะครับแต่ถ้าไม่ต้องการนะครับก็สามารถกดเสร็จสิ้นและกดถัดไปได้เลย หน้าถัดไปให้เรามาเช็คข้อมูลนะครับว่าข้อมูลที่อยู่ในบัตรประชาชนของเราถูกต้องไหมถ้าถูกต้องแล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับจากนั้นให้เราใส่ที่อยู่ปัจจุบันโดยที่เพื่อนๆนะครับสามารถกดใช้ที่อยู่อื่นเพื่อป้อนที่อยู่ที่เราอยู่ปัจจุบันเข้าไปได้นะครับหรือว่าปัจจุบันเราอยู่ตามที่อยู่ในบัตรประชาชนก็สามารถกดเลือกใช้ที่อยู่ตามบัตรประชาชนได้นะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กดถัดไปนะครับ หน้าต่อไปนะครับหน้านี้จะมีอยู่สองส่วนที่สำคัญส่วนที่หนึ่งนะครับให้เรามาป้อนชื่อสถานที่ทำงานเราทำงานที่ไหนนะครับก็ป้อนเข้าไปให้ถูกต้องได้เลยครับ อ่านี่นะครับจากตัวอย่างเมื่อป้อนเสร็จแล้วนะครับให้เรามาติ๊กตรงนี้เพื่อกรอกที่อยู่สถานที่ทำงานของเราเข้าไปได้นะครับก็กรอกข้อมูลให้ถูกต้องได้เลยครับแต่ถ้าที่ทำงานของเรานะครับอยู่กับที่อยู่ที่เราอยู่ปัจจุบันหรือว่าที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับก็มาติ๊กให้ถูกต้องได้นะครับเมื่อติ๊กเสร็จแล้วนะครับต่อมาเป็นส่วนที่สองให้เรามาติ๊กเลือกนะครับว่าเราอยู่ในกลุ่มอาชีพอะไรก็ติ๊กให้มันสอดคล้องกับกลุ่มอาชีพที่เราทำได้เลยครับเมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับในช่องที่สองก็ให้เรามาเลือกเป็นอาชีพนะครับอ่าตรงนี้นะครับเราทำเกี่ยวกับอะไรก็ติ๊กเข้าไปให้ถูกต้องได้เลยครับต่อมาช่องสุดท้ายนะครับให้เรามาติ๊กเลือกนะครับว่าเงินเดือนของเราอยู่ในระหว่างไหนก็ติ๊กให้ถูกต้องได้เลยครับ เมื่อในหน้านี้นะครับเราใส่ข้อมูลที่ทำงานเสร็จแล้วนะครับก็สามารถกดถัดไปได้เลยครับ หน้าต่อไปเขาจะถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหนึ่งนะครับถ้าเงินหมุนเวียนในบัญชีของเราอยู่ในประเทศไทยนะครับก็สามารถกดใช่ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับไม่ใช่ก็กดไม่ใช่ได้เช่นกันครับสองนะครับแหล่งที่มาของเงินในบัญชีเรามาจากไหนก็สามารถเลือกให้สอดคล้องได้เลยครับ ต่อมานะครับส่วนที่สามถ้าเราและคนในครอบครัวคนใดคนหนึ่งมีสถานภาพทางการเมืองในประเทศไทยนะครับรวมไปถึงองค์กรในระหว่างประเทศให้เรากดติ๊กมีในหัวข้อนี้ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีถ้าไม่มีก็ติ๊กไม่มีได้นะครับข้อต่อมานะครับ สามจุดสอง ถ้าเราหรือคนในครอบครัวมีสถานภาพทางการเมืองในต่างประเทศนะครับก็สามารถติ๊กมีได้นะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับก็สามารถติ๊กไม่มีได้นะครับเมื่อติ๊กข้อมูลเสร็จแล้วนะครับก็กดถัดไป หน้าต่อไปจะมีให้เราสแกนใบหน้านะครับ ก็กดสแกนใบหน้าได้เลยครับ จากนั้นก็วางใบหน้านะครับ ให้อยู่ในกรอบวงกลมตรงนี้ และทำตามคำแนะนำบนหน้าจอโทรศัพท์ จนกว่าที่เราจะสแกนใบหน้าผ่านได้เลยครับ เมื่อสแกนหน้าผ่านแล้วนะครับ หน้าต่อไปจะมีให้เรายืนยันข้อมูล ในหน้านี้เราต้องตรวจเช็คข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ ถ้าข้อมูลไหนผิด เราสามารถกดไอคอนดินสอตรงนี้เพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องได้นะครับ และถ้าข้อมูลถูกต้องแล้ว เราก็สามารถกดยืนยันได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อกดยืนยันมาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่าสมัครใช้บริการ G Wallet สำเร็จแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าตอนนี้เราสมัคร G Wallet เพื่อใช้กับแอปเป๋าตังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้เลยครับ ก็สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเราสมัครเสร็จแล้ว G Wallet มันจะเป็นชื่อกับนามสกุลของเราขึ้นอยู่ตรงนี้ เวลามีโครงการไหน อย่างเช่นโครงการคนละครึ่ง เราก็สามารถใช้เงินใน G Wallet ร่วมกับโครงการคนละครึ่ง ในการสแกนจ่ายสินค้า หรือว่าบริการได้นะครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง benztech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ